การประเมินสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2565 การวางแผนและการกำกับติดตามการบริหารจัดการการศึกษา เป็นกระบวนการที่โรงเรียนต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปสู่คุณภาพมาตรฐานการศึกษา โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด จึงได้วางแผนจัดการการทำงานด้วยระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประเมินคุณภาพของโรงเรียน ประกอบด้วย 5 องค์ประกอบ ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด มีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด มีการนำผลการวิเคราะห์แนวคิด ใช้การวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน ปัจจัยภายใน ภายนอก ด้วยเทคนิค SWOT Analysis มากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ บริบทของโรงเรียนอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย นำผลการประเมินคุณภาพภายใน ภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษาจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นข้อมูลฐาน Baseline Data ในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของแต่ละมาตรฐาน มีการประกาศมาตรฐานการศึกษาและเป้าหมายความสำเร็จให้ผู้เกี่ยวข้องและมีส่วนได้ส่วนเสียรับทราบ ผ่านช่องทางการสื่อสารของโรงเรียน เช่น เว็บไซต์ Facebook หรือ LINE มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระยะ 4 ปี พุทธศักราช 2563 ถึง 2566 ที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น ภารกิจ และค่าเป้าหมายความสำเร็จที่กำหนด มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และมีการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ทุกปีการศึกษา เพื่อรายงานหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ต่อสาธารณชนต่อไป องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด ได้นำเกณฑ์ OBEC QA มาเป็นหลักการบริหารขับเคลื่อนเชิงกลยุทธ์ โดยใช้กระบวนการจัดทำกลยุทธ์ที่สนองต่อวิสัยทัศน์ พันธกิจ มีการกำหนดวัตถุประสงค์เชิงกลยุทธ์ที่สำคัญ ทางด้านผู้เรียนที่คำนึงถึงความเป็นพลโลก ด้านการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับสากล ใช้หลักชุมชนวิชาชีพแห่งการเรียนรู้ PLC บริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management มีการพัฒนาองค์กร Organizational Development ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมขับเคลื่อนสู่การพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองและสังคมที่ดี Good Governance ทั้ง 3 หลักการหรือทฤษฎี เชื่อมโยงกับระบบประกันคุณภาพการศึกษา เป็นเครื่องมือสำคัญก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทั้งระบบ มีการบริหารงานโดยใช้กระบวนการบริหารเชิงระบบ ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วมในการบริหารงาน Teamwork บนพื้นฐานของหลักการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูและบุคลากรภายในโรงเรียน ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ ร่วมทำ และร่วมประเมิน คณะผู้บริหารโรงเรียนติดตามกระบวนการทำงานตามวงจรคุณภาพของเดมมิง PDCA อย่างเป็นระบบและมีความต่อเนื่อง ดำเนินงานตามกรอบเวลาที่กำหนด ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียน กำหนดโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุวัตถุประสงค์ที่กำหนด มีระบบข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการเสริมสร้างขวัญกำลังใจของบุคลากรในการทำงานอย่างเป็นระบบ นำปัญหาอุปสรรคและผลที่ได้จากการประเมิน มาปรับปรุงและพัฒนางานให้ดีขึ้น ทำให้โรงเรียนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ยึดหลักคุณธรรมนำความรู้ เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข พัฒนาครูเป็นครูมืออาชีพ พัฒนาโรงเรียนเป็นโรงเรียนชั้นนำสู่มาตรฐานสากล บริเวณโรงเรียนสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีเทคโนโลยีและสื่อพร้อมต่อการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลเป็นที่ประจักษ์ และเป็นที่ไว้วางใจของชุมชนและผู้ปกครอง ในการส่งบุตรหลานเข้าศึกษาต่อ และมีจำนวนเพิ่มขึ้นทุกปี องค์ประกอบที่ 3 การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด ได้ดำเนินการประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โดยใช้ระบบการประเมินคุณภาพภายในที่มีคุณภาพ สอดคล้องตามบริบทของสถานศึกษา การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ติดตามการประเมินตนเอง ตามแนวทางการประเมินคุณภาพมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานที่โรงเรียนจัดทำขึ้น มีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ในการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือ สอดคล้องกับสภาพจริง มีระบบข้อมูลสารสนเทศของผลการประเมินที่เกี่ยวข้องกับระบบการประกันคุณภาพ มีการรายงานผลการประเมินตนเอง SAR ที่ครอบคลุมทุกด้านตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้แก่หน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง และนำผลที่ได้จากการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มาเป็นข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน องค์ประกอบที่ 4 การนำความเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษาและการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ในการดำเนินงานงานประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้นำนวัตกรรมของโรงเรียน คือ หลักการบริหารงานแบบ TUP Model มาใช้ในการดำเนินการตามมาตรฐานทางการศึกษาของโรงเรียน ทำให้การดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เช่น รางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา 2564 ระดับยอดเยี่ยม ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ นิทรรศการโอคอปโอซอป การคิดสร้างสรรค์ด้านนวัตกรรม โรงเรียนในเครือเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการทั่วประเทศ รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลชนะเลิศการประกวดแผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และรางวัลเหรียญทองการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 เช่น การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนานปล่อยอิสระระดับม.ต้น การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภท 3D ระดับม.ต้น การประกวดภาพยนตร์สั้นระดับม.ต้น การประกวดวงดนตรีสตริงระดับม.ต้น การแข่งขันเดี่ยวซออู้ระดับม.ต้น การแข่งขันเดี่ยวขิมเจ็ดหย่องระดับม.ต้น การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอระดับม.ต้น การแข่งขันเครื่องสายวงปี่พาทย์ไม้นวมผสมเครื่องสายเครื่องเดี่ยวระดับม.1 ถึงม.6 การแข่งขันละครสั้นภาษาญี่ปุ่นระดับม.ปลาย การแข่งขันละครสั้นภาษาเกาหลีระดับม.ปลาย การแข่งขันการตัดต่อภาพยนตร์ระดับม.ปลาย การแข่งขันเดี่ยวดนตรีพื้นเมืองเดี่ยวพิณระดับม.ปลาย การแข่งขันกิจกรรมสภานักเรียนระดับม.1 ถึงม.6 นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรหลายกิจกรรม เช่น การจัดกิจกรรมค่ายเสริมทักษะ การปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ นักเรียนโครงการพิเศษ Gifted Program กิจกรรมการแข่งขันวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ จนเป็นที่ประจักษ์ทั้งในระดับสหวิทยาเขต และระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีโรงเรียนในเขตบริการเข้ามาศึกษาดูงาน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ101ได้ดำเนินการงานประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อให้เกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยคณะผู้บริหารได้ให้ความสำคัญของมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรการศึกษาของสถานศึกษาเป็นอันดับแรก มีการกำหนดงานในแต่ละกลุ่มงาน มีแนวทางการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมชัดเจน มีรูปแบบการบริหารและการจัดการเชิงระบบ OBEC QA มีค่านิยมที่ยึดถือปฏิบัติร่วมกัน โดยกำหนดให้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการวัดประสิทธิภาพของการปฏิบัติงานของหน่วยงาน หรือที่เรียกว่า TUP Model โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ยึดหลักธรรมาภิบาล และแนวคิดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา คณะผู้บริหารของโรงเรียนเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษาให้สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมให้บุคลากรของสถานศึกษา มีความรู้ ความสามารถ และมีบทบาทในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ต่อเนื่อง ยั่งยืน และเป็นที่ยอมรับของผู้ที่เกี่ยวข้อง มีการบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้อง สมบูรณ์ พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบข้อมูล มีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทั้งระบบ โรงเรียนมีการจัดทำโครงการ กิจกรรมที่หลากหลายในการส่งเสริมพัฒนาระบบการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้มีผลลัพธ์ Outcome ที่เกิดจากการจัดการศึกษาสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และจุดเน้นของสถานศึกษา เช่น รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน OBEC QA ได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ได้รับการคัดเลือกเข้าร่วมโครงการโรงเรียนประชารัฐ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 ตำบล 1 โรงเรียนคุณภาพ รางวัลโรงเรียนสุจริต โรงเรียนวิถีพุทธ รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น 4 ปีซ้อน มีการบริหารจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อช่วยเหลือและสร้างความเข้มแข็งของระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ขับเคลื่อนโรงเรียนไปสู่เป้าหมายการเป็นโรงเรียนดีมีคุณภาพ Smart School มีกระบวนการบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศ Smart Management มีการพัฒนาบุคลากรของโรงเรียนสู่ครูมืออาชีพ Smart Teacher และนำไปสู่การพัฒนานักเรียนสู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ Smart Student โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการร้อยเอ็ด จึงเป็นสถานศึกษาที่ทรงคุณค่าด้วยศรัทธา เต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งพลวัต และพร้อมที่จะก้าวย่างอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน